ดูวิวจากตรงนี้สิคะ ว้าว โอ้ ลูกเฉยๆลูก สวยมากเลยค่ะ
เลยในความภาพกระซิบรักลือโลกกูมาหากระซิบรักของยามาเอาไว้ว่า
ว้าวข้าวซอย ดูเครื่องสิคะเขาให้เครื่องมันแน่นมาก ข้าวกันจินเมื่อคืนเราก็กินค่ะ วันนี้เราลองอีก ประตูชัย ใช่ไหมประตูชัยน้ำเงี้ยวแพร่น้ำหมูค่ะ
ชิมซิอร่อยไหม น้ำหมู แม่น้ำเงี้ยว
อันนี้น้ำเงี้ยวเชียงใหม่
ตำแคบหมู อร่อยไหม
นี่อันนี้ตำแคบหมูมาแล้ว
ตำแคบหมูที่จะมีมีตำกระท้อนอย่างเงี้ยเธออันนี้ข้าวกันจี้น่ะอันนี้น้ำย้อย
น้ำย้อย น้ำย้อย
อิมบุญอร่อยไหม
อิ่มบุญถูกใจไหมคะ
ที่นี่อร่อยหมดเลย
กล้องกลางคืนเราไม่ค่อยดี ค่ะ เราจองผ่าน Agoda มาแพงกว่านิดนึง ที่นี่เขาบอกว่าลดราคาอยู่ จองที่นี่ห้าร้อยบาทเอง สวย โหโอเคนะเนี่ย ช่วงโปรสุดๆห้าร้อย นะ ยายบอกผมด้วย กระจกใหญ่มาก นี่ถ้าแถวบ้านเราไม่ได้นะเธอราคาห้าร้อยเนี่ย นี่แวะหาแวะหาของกินที่ ตลาดตอนเช้าค่ะ ก่อนขึ้นพระธาตุช่อแฮไปทางนู้น นี่แคบหมูเหรอ เห็ดถอบ ลิ้นจี่ ปลาต้องโกร้านข้างหน้า แอนเดินน้ำเต้าหู้ แล้วก็ โอวัลติน เนี่ยไง ว้าว โอ้ โยนล้อหูด้วยนะ อ๋อ ว้าวโหเธอหูอื้อเลยหูอื้อ โอ้โหเธอขึ้นบันไดขนาดนี้ขึ้นไม่ไหวอะ หูอื้อ
อันไหนหูอื้อ อื้อเป็นว่าอะไร
รู้สึกไหมรู้สึกอื้อๆตรงหูไหมคะ
แม่ เคยดูในพอการ์ตูนพอภาษามันมีผีแต่มันมี แมนดี้ลิง
ว้าวไม่ต้อง
แมนดี้เขาชื่อลิง
ว้าวมังกี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่มังกี้
ก็โหจืดไงลิง
แมนดี้
อ๋อแมนดี้
ลิง
โอ้ขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ได้เลยค่ะ โอ้สุดยอดเลยค่ะ ท่าไหนนะ
พ่อ
<laughs> ว้าว ขึ้นได้นะคะจากทางเมื่อกี้ขับรถขึ้นมาได้ เสียวๆหน่อย เนี่ยทางนี้ เราไม่ได้เดินค่ะ เราขับรถเราวน ตรงนี้ไม่ต้องเดินวนเป็นวงกลมมาขับรถนี่รถเก๋งเราก็ขึ้นมาได้นะคะ ดูวิวสิ โอ้วิวจากตรงนี้สิคะว้าว นี่ ค่ะมาดูวิวตรงนี้แล้ว นี่เรามาแต่เช้าตรู่ เพิ่งจะกี่โมง แปดโมงไม่ค่อยมีคนบุญมาดูตรงนี้สิ ตรงนี้เป็นวิวภูเขาเลย นี่ สวยงาม ว้าว
แม่คะ
เดี๋ยวพ่อขึ้นไปคนเดียวนะคะ อ๋อขึ้นไม่ไหวพ่อขึ้นไปถึงยอดพระธาตุเลยค่ะ
อันนี้ กูนั่น อันนั้นอันนะ นั่นนั่นนะ นะ
ว้าวเดี๋ยวเรากำลัง ขึ้นเขาจะข้ามจากแพร่ไปน่านกันนะคะ เราจะมาทางเขาเราจะชมวิวเขากันด้วยค่ะ
ได้
อย่าลืมรอติดตามคลิปจังหวัดน่านของเราด้วยนะคะโอ้หมูสะเต๊ะหนามากเลยค่ะน่าอร่อย ของอิงบุญเป็นขนมจีนน้ำซุปน้ำไข่พะโล้ <laughs> นี่อันนี้น้ำพริกอ่องกับน้ำพริกหน่อไม้ดองจริงๆเขาจะมีชุดผักมาให้ละค่ะ แต่เราอยากชิมน้ำพริกเราไม่กินผักอ่ะเดี๋ยวเราจะมาจิ้มกับแคบหมู แคบหมูแคบหมู น้ำพริกหน่อไม้ดองข้าวซอยดูเครื่องสิคะเขาให้เครื่องมันแน่นมากว้าวข้าวซอยคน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  ดูเครื่องดิคะเขาให้เครื่องมาแน่นมาก ข้าวกั้นจิ้นข้าวกั้นจิ้นเมื่อคืนเราก็กินค่ะวันนี้เราลองอีก เมื่อคืนเรากินกินเรียบแล้ว เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวาถึงละปิดได้ สวย นี่ไง บนเท้าอาจจะร้อนน่าดู สวยมากเลยค่ะ นี่เราเจอจุดกระซิบแล้วเนี่ย
เจ้าเด็กหญิงรัชการอินทรังสี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสองโรงเรียนสุปีวนีดาพรเทศบาลเมืองน่านบ้านภูมินทร์เจ้า
สวัสดีเจ้าข้าเจ้าเด็กหญิงนิชาพรอินกลางชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองโรงเรียนสุขีวนิดาพรเทศบาลเมืองน่านบ้านภูมินทร์เจ้า
เดี๋ยวต่อไปเชิญชมภาพจิตรกรรมฝาผนังทางด้านเหนือค่ะ
สำหรับ
ภาพนี้ค่ะ
สำหรับภาพนี้นะคะเป็นภาพแก้มแก้วพาราสีของน้องหลวงสาวตอบุรีฝ่ายใจยังยกที่ท่า หนึ่งท่าน้ำสองท่าเรือสามที่ตลาดฝ่ายใจจะมีคำแซวถึงเลยว่า ใช่แต่เฮาหมายถึงพี่สนใจในตัวน้องนะผู้หญิงเลยตอบกลับมาว่าแต่กะหมายถึงจริงเหรอคะเราไปชมหญิงนางนาฬิกาเมืองน่าน
โมนาลิซา
ของดอกไม้แห้งมาเสียบไว้ก็เป็นสัญลักษณ์ว่าหากนางตายไปแล้วนางจะเอาหน่อไม้นี้เข้าไปกราบพระแก้วจุฬามณีที่สวรรค์ชั้น
แม่รอค่ะ
ที่โรบุริซีโย ซึ่งฟอนฝูรีในคิงชุน สามารถไปดูสถานีต่างๆได้ค่ะ
แม่ก็ซื้อให้หน่อยสิ
เดี๋ยวต่อไปเชิญชมภาพชายสงสารค่ะ นะคะเป็นภาพภูมาและยามาหรือ และกว่าพันแปดสิบลักษณ์บรรลือโลกปูม่าขานกระซิบรักบอกกับยาม่าหน่อยว่า
จากภาคนอกหรือจี หากจะเข้าไปในหน้าก็กลัวหนาว หากฝากไว้บนปืนอากาศจะหากลัวไม่งอกตอนนั้นลงลุ่มจะเอาไปใส่ในวังฟองพุ่งพอจะพาใส่ในวังขึ้นไป และเก็บเอาไว้ในองค์มีใจใจที่นี้
เดินไปดู
จะคือมันให้อาฮีอาฮียาปีรับแลสะดุดตื่นเวลา
หรือถ้าแปลค่ะจะมีความหมายว่าความรักของพี่นี้หากจะฝากเก็บไว้ในน้ำก็กลัวน้องจะหนาว หากจะฝากเก็บไว้บนพื้นอากาศกลางหาก็กลัวเมฆหมอกจะบำบัดความรักของพี่เสีย หากจะฝากเก็บไว้กลางข่วงกลางคุ้มก็กลัวเจ้าเมืองมาเจอและแจ้งน้องของพี่ไป ก็เลยฝากเก็บไว้ลงในใจของเจ้าชายพี่นี้ ให้มันร้องไห้ รำเพรำพันอะไรหาไม่ว่ายามหลับยามตื่นก็มาหาใครถึง สำหรับวันเพลงนี้นะคะมีแล้ว สองร้อยยี่สิบสี่ ปี ภาพจิตรกรรมฝาผนังมีอายุมาแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบสาม
ค่ะ
ปี พวกหนูเจ้าบ้านน้อยก็ขอจบการบรรยายเป็นเท่านี้
หมดแล้วลูก
หากที่ผู้ขาดตกบกพร่อง หรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ อยู่ก็ขอมีใจ ไปก็ขอให้มีโจ ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า
โอ้ คุณเห็นเครื่องปั้นไหมคะ สวยไหมคะ ดูมีเรือด้วยค่ะ เห็นเรือไหมลูก ข้างบนค่ะ ข้างบนตู้นี่ นี่ไงคะเรือเต็มเลย เนี่ย